สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ จูนก็จะชวนเพื่อนๆ มารู้จักวงจรชีวิตของหนอนผีเสื้อกันค่ะ ในเมื่อเราอยู่กับต้นไม้นะคะ เราก็ควรจะศึกษาและเรียนรู้ธรรมชาติของผีเสื้อและศัตรูของพืชผักของเรานะคะว่าเขามีชีวิตวงจรชีวิตเป็นอย่างไรนะคะ เพื่อที่เราจะได้ดูแลและป้องกันต้นไม้ของเราจากหนอนผีเสื้อเหล่านี้ได้นะคะ วงจรชีวิตของเขานะคะ เราจะแยกออกเป็นสี่ระยะนะคะ ระยะแรกก็คือระยะการวางไข่นะคะ ซึ่งเขาจะวางไข่อยู่ประมาณ สามถึงห้า วันนะคะ ซึ่งระยะนี้นะคะ เมื่อเขาวางไข่อยู่ที่ใบไม้หรือใบพืชผักของเรานะคะ ไข่นั้นก็จะมีอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ฟอง แต่ฟองที่แข็งแรงที่สุดก็คือ ประมาณ สอง ฟองนะคะ ซึ่งจะสามารถออกเป็นตัวหนอนได้นะคะ และเมื่อไข่อายุถึงประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ เขาก็จะเริ่มเป็นตัวหนอนแบบนี้เลยค่ะ เมื่อเขาออกมาจากไข่นะคะ เขาก็จะต้องกินใบไม้ ใบไม้นะคะ ใบไม้เนี่ยเขาจะกินจากขอบรอบนอกไปก่อนนะคะ เขาก็จะใช้เวลากินอาหาร อาหารของเขาก็คือใบไม้นะคะ ประมาณ สามถึงห้า วันเช่นกันค่ะ หรือประมาณ เจ็ด วันนะแล้วแต่สายพันธุ์นะคะ พอเขากินใบไม้แล้ว เขาก็จะค่อยลอกคราบออกนะคะ ทุกครั้งนะคะ ประมาณ ห้าถึงหก ครั้ง หลังจากนั้นนะคะ เขาก็จะเริ่มเป็นดักแด้ค่ะ คือระยะที่สามนะคะ เขาก็จะเป็นดักแด้ ซึ่งจะมีใยครอบของเขาอยู่นะคะ ใยครอบดักแด้ คือครอบตัวเขาเป็นสีน้ำตาลเลยนะคะ เพื่อนๆ ทีนี้เราก็รู้แล้วว่าหนอนผีเสื้อที่มากินใบไม้กินต้นไม้ของเรานะคะ เขาจะมีอายุอยู่บนต้นไม้เราเนี่ยค่ะ ที่เขากัดกินเนี่ย ทุกคืน คืนละใบสองใบเนี่ยนะคะ ก็คือเขาจะมีระยะเวลาในการกินประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ เพื่อนๆ เพราะฉะนั้นต้องดูแลช่วงนี้ดีๆนะคะ ถ้ามีหนอนผีเสื้อเข้ามาอยู่ใน สวนของเรานะคะ ต้องจับเขาออกไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ จะ เราก็จับเขาออกไปไว้ที่อื่นนะคะ เราไม่ทำร้ายเขานะคะ เพื่อให้เขาไปกินต้นไม้ที่เราไม่ต้องการให้เขากินนะคะ ตอนนี้เขากินต้นไม้ของเราในสวนนะคะ เราก็เลยมาสังเกตพฤติกรรมและดูวงจรชีวิตของเขานะคะ โดยการจับเขามาเลี้ยงไว้นะคะ แล้วก็เอาใบไม้ให้เขาทานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการของเรานะคะ ว่าเราดูแลเขายังไงนะคะ แล้วก็ศึกษาเขายังไง แล้วเขาก็จะออกมาเป็นผีเสื้ออีกรอบหนึ่งนะคะ อันนั้นคือระยะที่สี่แล้วนะคะ ตอนนี้คือเขาอยู่ระยะระยะที่สามอยู่นะคะ เริ่มกินใบแล้วค่ะ เริ่มกินใบเดี๋ยวเขาก็จะกลายเป็นดักแด้นะคะ เพื่อนๆ เนี่ยคืนหนึ่งคืนเนี่ยเขากินประมาณหนึ่งใบนะคะ ต้นนี้ก็คือบอนสีของเรานะคะ เขากิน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 ทุกคืนค่ะ คืนละใบประมาณเจ็ดใบนะคะ ก็ตามอายุไข่ของเขานะคะ ตามวงจรของเขาที่เขากัดกินใบไปนะคะ ตัวเขาเลยอ้วนสมบูรณ์นะคะ พอเขากินอิ่มมากๆ เขาก็จะต้องเก็บตัวเพื่อฟักตัวเป็นดักแด้นะคะ ตอนนี้เขา ต้องหาอาหารเพื่อรอฟักตัวนะคะ ตอนนี้จูนก็กำลังศึกษาเกี่ยวกับวงจรชีวิตของเขาดูนะคะ สังเกตพฤติกรรมนะคะของหนอนผีเสื้อนะคะ เพื่อที่จะดูว่าขั้นตอนที่เขาจะเป็นดักแด้ แล้วก็จะกลายมาเป็นผีเสื้อสวยๆ ที่เราเห็นบินไปบินมาผสมเกสรดอกไม้ ให้ออกดอกออกผลในสวนของเรา เขาก็มีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็มีโทษอีกอย่างด้วยนะคะ เราจึงมาสังเกตวงจรชีวิตของเขาค่ะ ค่ะเพื่อนๆหลังจากที่เขาทาน ยอดใบเรียบร้อยนะคะ เขาก็จะเริ่มอิ่มตัวแล้วค่ะ เพื่อเตรียมตัวฟักเป็นดักแด้นะคะ ตอนนี้มีเสบียงอาหารพร้อมเรียบร้อยนะคะ พร้อมที่จะไปฟักตัวเป็นดักแด้ เราก็เลยจับเขานะคะ จับเขามาไว้ในกระป๋องนะคะ ไว้ในกระปุกใบนี้ค่ะ เพื่อที่จะดูพฤติกรรมของเขานะคะ ดูวงจรชีวิตของเขา ส่วนกระปุกใบนี้ก็จะมีช่องระบายอากาศอยู่ด้านบนนะคะ เราก็จะดูเขาว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้พอเขาเราดูเขาประมาณ สามถึงห้า วันนะคะ เขาจะเริ่มเป็นดักแด้สีน้ำตาลนะคะ อันนี้ถ่ายไม่ทันนะคะเพื่อนๆ เราก็เอาอาหารให้เขาไว้สำรองเผื่อเขาหิวนะคะ แต่ช่วงดักแด้เขาจะไม่ได้กินอะไรแล้วนะคะ เขาจะนอนอยู่ในรังดักแด้สีน้ำตาล และประมาณ ห้า วันนะคะ เขาก็จะเริ่มห้อยหัวออกมาจากดักแด้นะคะ แต่เขายังบินไม่ได้นะคะ เพราะจะมีน้ำน้ำสีชมพูออกมา เพื่อหล่อเลี้ยงให้ปีกของเขาแข็งแรงก่อนนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เขาจึงจะบินได้นะคะ ปีกเมื่อปีกเขาแข็งแรงเขาก็จะบินได้นะคะ อันนี้คือวงจรชีวิตคร่าวๆนะคะ ของหนอนผีเสื้อนะคะ มีอยู่สี่ขั้นตอนค่ะ ก็คือพอไข่เสร็จก็จะเป็นตัวหนอนนะคะ เป็นตัวหนอนเสร็จก็จะเป็นดักแด้ เป็นดักแด้เสร็จก็จะเป็นผีเสื้อค่ะ ค่ะเพื่อนๆเป็นอย่างไรกันบ้างคะ เกี่ยวกับวงจรชีวิตของหนอนผีเสื้อนะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะ เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆเอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ